สวัสดีค่ะ พบกับมีอีกแล้วนะคะ ญี่ปุ่น ญี่ใจ มีใครหลุดโบ๊ะหวงน้อง งานแฟนมีต My Dear in Japan ของมีนปิงครั้งนี้ สนุกสนานหวานแค่ไหน แต่ก็แอบเห็นมีบางคนเสียอาการ เพราะความน่ารักของน้อง ทำให้อดที่จะหวงไม่ได้ จนต้องหลุดตึงเองแบบไม่รู้ตัว มาดูกันเลยค่ะ
อยากมาญี่ปุ่นมานานแล้วใช่ไหมครับ
แต่ว่ามามาเที่ยวหลายรอบแล้วนะฮะแบบว่า
あ、でも旅行で何回も来ましたって。あ、เขาบอกว่าดูแล้วครับดูแล้ว
แต่ว่าปกติมาแบบว่ามาตอนแบบหนาวๆแต่ว่าครั้งนี้แบบร้อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
ช่วงถ่ายภาพกับ เอฟ ซี ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แค่นิชายืนกอดอกมองดูน้องถ่ายภาพกับ เอฟ ซี ด้วยสีหน้าเรียบเฉย ไม่ได้แบบไม่ได้ดึง แต่มันตึงเอง ไม่ได้ห่วงน้องใช่ไหม ดูไม่ออกเลยจริงๆนิชาและน้องปิงได้มาไลฟ์ก่อนกลับ แต่นิชาแทบไม่เป็นอะไร คอยมองแต่เสื้อน้องอยู่ตลอดเวลา กลัวน้องโป๊หรือยังไง ทั้งที่น้องก็ใส่เสื้อกล้ามข้างในอยู่แล้ว ถ้าจะหวงขนาดนี้คงต้องให้น้องใส่เสื้อคอเต่าแล้วล่ะ
ทำไมเป็นอย่างนี้เลย
เกินไป
ทำไมเป็นอย่างนี้เลย
เกินไปนี่สวัสดีครับทุกคน
ตอนนี้ที่ไทยสามทุ่มสามเจ็ด
ครับผมก็ที่ญี่ปุ่นประมาณห้าทุ่มสามสิบเจ็ดละ
แต่ญี่ปุ่นเช้าเร็วมากนะตีสี่ก็เช้าแล้วพวกเราพวกเรานอนกันอยู่ไงก็เรานอนกันอยู่ใช่ปะ
รู้ได้ไง อ๋อไม่แต่ที่แน่คือตีสี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
เพราะเรานอนอยู่แล้วเราลืมปิดผ้าม่านแล้วเราแบบฮะเช้าเหรอดูนาฬิกาตีสี่
ใช่ตีสี่ตอนนี้พี่อยู่ญี่ปุ่นครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ Yeah.
ยายน้องน่ารักขนาดนี้ พี่ย่อมหวงเป็นธรรมดา และเราก็อดที่จะแซวไม่ได้ในโมเมนต์น่ารักน่ารักของนิชา เมื่อยามที่ห่วงน้อง แต่ใดๆคือแอเรียชอบมาก